ต้องใส่ให้ถูกนะ
อ่านมันคืออะไร เปลือกไข่ใส่กระถังขยะไหนเปลือกไข่
ถูกไหมครับถูกไหมอาจารย์แบงค์
เดี๋ยวถามพี่ถูกไหมครับเปลือก
ถูกครับรับรางวัลครับ
ถูกครับ ถูกแล้วหนึ่งคน
เก่งเก่งเก่ง
หนูอะไรครับ
ต้นหอม
ต้นหอม
ถังขยะสีอะไร
สีเขียว
ใช่เปล่าอาจารย์
ใช่ครับ
ถูกถูกถูก
ได้แค่4คนถูกหมดเลยเนี่ย
อีกคนนึง
อีกคนอีก2คนครับ อะไรเอ่ย ฮะ เค้กกินเค้กเหลือเป็นขยะประเภทอะไร
ถูกไหมฮะ
ถูกไหมครับถูกครับ รับไปเลยหนู อ่างอาบน้ำเอาละขยะประเภทอะไรเอ่ย
ขยะเปียก อ่างอาบน้ำไม่เปียก
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆใช่ไหม
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆอ่างอาบน้ำทำจากปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เอาไปทำอะไรต่อได้ไหมทำอะไรต่อไม่ได้ไม่มีใครรับซื้อ
ถ้าย่อยสลายไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นทั่วไป
ทั่วไปถังขยะสีอะไร
มั่นใจไหม ทั่วถังขยะทั่วไปสีอะไร สีฟ้าใช่นะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค ถูกต้องครับ รับไปเลย